จับตากรรมาธิการร่วมตัดเชือกเกณฑ์โหวตสองชั้นแก้รัฐธรรมนูญ วันที่ เก้า ตุลาคมในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรมีวาระที่ต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษได้แก่การพิจารณาร่างพรบว่าโดยการออกเสียงประชามติฉบับที่พศ ซึ่งเป็นเรื่องที่วุฒิสภาแก้ไขเพิ่มเติมและได้ส่งคืนสภาผู้แทนราษฎรเพื่อทำการพิจารณาตามข้อบังคับการประชุมสภาข้อที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด อันเนื่องมาจากเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมาในคราวของการประชุมวุฒิสภาที่ประชุมได้ลงมติให้แก้ไขเพิ่มเติมร่างพรบดังกล่าวจำนวนหนึ่งมาตราคือมาตราเจ็ดแก้ไขมาตราสิบสามสาระสำคัญสั้นๆว่าหลักเกณฑ์ประชามติที่ใช้สำหรับแก้ไขรัฐธรรมนูญต้องเป็นแบบเสียงข้างมากสองชั้นหรือ Double Majority กล่าวคือการทำประชามติต้องผ่านเกณฑ์ถึงสองชั้นได้แก่ต้องมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์เกินกึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์และคะแนนเห็นชอบต้องเกินกึ่งหนึ่งของผู้ออกมาใช้สิทธิ์เมื่อฝั่งสวตีกลับมาคราวนี้สสต้องพิจารณาจะทำอย่างไรต่อไปจะยืนยันในจุดยืนเดิมหรือไม่หรือพอจะแก้ไขเป็นอย่างไรหากสภาเสียงแข็งยึดหลักเสียงข้างมากปกติในการทำประชามติก็จะเดินเข้าสู่ล็อกหนึ่งร้อยแปดสิบวันและรัฐบาลจะโดนครหาว่าต้องการยื้อแก้รัฐธรรมนูญอย่างไรก็ตามแนวโน้มในวันนี้หากไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนหรือมีสัญญาณพิเศษมติที่ประชุมสภาน่าจะออกมาว่าตั้งคณะกรรมาธิการร่วมกันระหว่างสสและสวเพื่อหาข้อยุติในประเด็นดังกล่าวส่วนจะเลยเถิดถึงขั้นหนึ่งร้อยแปดสิบวันเนื่องจากต่างฝ่ายต่างเสียงแข็งไม่ยอมถอยเลยหรือไม่ต้องคอยติดตามการทำงานของคณะกรรมาธิการเสียก่อนแต่ถ้าให้ประเมินท่าทีว่ารัฐบาลต้องการให้ถึงขั้นหนึ่งร้อยแปดสิบวันหรือไม่ต้องฟังเสียงของชูศักดิ์สิรินิลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคีย์แมนท่านหนึ่งที่มีส่วนโดยตรงกับเรื่องนี้อาจารย์ชูศักดิ์ในฐานะกรรมาธิการและที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติฉบับที่พศ สภาผู้แทนราษฎรให้สัมภาษณ์ตอนหนึ่งว่าหากจะให้ทันเหมือนที่นายนิกรจำนงที่ปรึกษากรรมาธิการพิจารณาพรบว่าด้วยการออกเสียงประชามติให้สัมภาษณ์นั้นก็อาจจะมีแนวทางอื่นที่กรรมาธิการร่วมต้องไปพิจารณาซึ่งหากกรรมาธิการร่วมเห็นพ้องก็จะไปสู่การพิจารณาร่างกฎหมายได้และไม่จำเป็นต้องใช้เวลาถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันอาจใช้เวลาแค่บวกลบหนึ่งเดือนนิดหน่อยซึ่งจะสามารถทำให้เสร็จได้แต่ก็แล้วแต่ว่ากรรมาธิการร่วมกันจะพิจารณาอย่างไรหากเป็นเช่นนี้ก็จะทันใช้ในช่วงมกราคมถึงกุมภาพันธ์หรือในช่วงเลือกตั้งอบจ ถอดรหัสคำว่าแนวทางอื่นที่จะให้กรรมาธิการร่วมเห็นพ้องนั้นหมายถึงแนวทางใด เมื่อเปิดเอกสารที่ทางคณะกรรมาธิการสภาทำรายงานต่อที่ประชุมสภานั้นจะพบว่ามาตรา หก แก้ไขมาตรา สิบสาม ในส่วนของพรรคภูมิใจไทยนำโดยนายสุประชัยใจสมุทรในฐานะกรรมาธิการเคยขอสงวนความเห็นไว้ว่าการออกเสียงที่จะถือว่ามีข้อยุติในเรื่องที่จัดทำประชามติต้องมีผู้มาใช้สิทธิ์ออกเสียงไม่ต่ำกว่าหนึ่งในสี่ของผู้มีสิทธิ์ออกเสียงและให้ใช้เสียงข้างมากของผู้มาออกเสียงโดยเฉพาะเสียงข้างมากต้องสูงกว่าคะแนนเสียงไม่แสดงความคิดเห็นในเรื่องที่จัดทำประชามตินั้นทว่าในการประชุมสภาครั้งนั้นมีมติให้ยึดเพียงเสียงข้างมากเท่านั้นและตีตกสิ่งที่คุณสุประชัยกรรมาธิการสัดส่วนของพรรคภูมิใจไทยสงวนไว้กระทั่งมาถึงนาทีนี้มีความเป็นไปได้ที่จะปัดฝุ่นแนวคิดของภูมิใจไทยเพื่อให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญเดินหน้าต่อไปได้และให้การทำประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญรอบแรกทำไปในคราวเดียวกันกับการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.ซึ่งจะเกิดขึ้นประมาณเดือนมกราคมหรือเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าประกอบกับเป็นการลดแรงต้านจากสวที่ก็รู้ๆกันว่าเจ้าของสวตัวจริงอยู่ไม่ไกลไม่ใกล้จากภูมิใจไทยเท่าใดนัก ซึ่งจะทำให้ไม่ต้องเข้าล็อกหนึ่งร้อยแปดสิบวันด้วยทั้งนี้การเมืองเปลี่ยนได้จนนาทีสุดท้ายดังนั้นต้องจับตาอย่างกระพริบ ร่างพรบประชามติได้ประกาศเป็นกฎหมายเร็วเท่าไรความฝันแก้ไขรัฐธรรมนูญก็จะเป็นจริงเร็วขึ้นเท่านั้นแต่หนทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบยังต้องถกเถียงกันอีกว่าจะตั้งคำถามประชามติแบบใดซึ่งหลังสุดครม.ชุดรัฐบาลเศรษฐาทวีสินเคาะแล้วโดยให้ถามว่าท่านเห็นชอบหรือไม่ที่จะมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยไม่แก้ไขหมวดหนึ่งบททั่วไปหมวดสองพระมหากษัตริย์คำถามข้างต้นก็ยังมีผู้กังขาว่าจุดประสงค์ของการห้ามแตะหมวดสองเพราะไม่ต้องการให้ยุ่งเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์แต่มีความสงสัยว่าในหมวดอื่นๆของรัฐธรรมนูญก็มีมาตราที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์เช่นนี้จะให้ทำอย่างไรดังนั้นในครม.ชุดนางสาวแพทองธารชินวัตรอาจต้องมีการปรับปรุงคำถามใหม่หรือไม่เอาเป็นว่าสิ้นปีนี้ได้เห็นหัวเห็นหางแล้วละว่าแก้รัฐธรรมนูญเพื่อประโยชน์ของนักการเมืองจะเป็นไปในทิศทางใด